ตะลึงลุคใหม่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ชาวเน็ตแห่ชมแน่นไอจีทำเอาโลกโซเชียลฮือฮากันยกใหญ่ หลังได้เห็นลุคใหม่ของนักร้องสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือลิลลี่นารีนาถน้องสาวสุดที่รักของเจนนี่รัชนก ที่เพิ่งเข้าพิธีสุดหวานกับสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลไปเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกาที่ผ่านมา อีกทั้งล่าสุดด้านน้องฉัตรช่างแต่งหน้ามือทอง ยังได้แปลงโฉมลิลลี่ให้กลายเป็นสาวสวยสะพรั่ง จนหลายๆคนถึงกับตกใจและตะลึงในความสวยกับลุคใหม่ของลิลลี่ ไม่ว่าจะเป็นทรงผม หรือการแต่งหน้าที่ปรับลุคให้ดูสาวและสวย ซึ่งหลังจากที่น้องฉัตรได้ลงภาพของลิลลี่ในอินสตาแกรมทำเอาชาวเน็ตมากมายแห่คอมเมนต์ชื่นชม พร้อมยลโฉมความงามในลุคใหม่ที่สวยสะดุดตาหลายๆคนกันมากมายทีเดียว ขอขอบคุณภาพจากไอจีน้องฉัตรภาพจากไอจีมูชินยิว ภาพจากไอจีลิลลี่_นารีนาถภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว TNN ช่อง 16 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ